พาเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ เช้าๆครับ มาแต่เช้าเลยมื้อนี้วันที่เจ็ดครับเจ็ดกันยา อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ นี่ครับ ไม้มีดน้ำครับ พุ่นล่ะ พุ่นเสียงกระเจ้าห้องอยู่ในป่าพุ่นล่ะครับ นี่แหละครับไม้เฮ้าไม้เก่าไม้เดิมครับผมสายตีสาม เดี๋ยวไปตามรุ่นน้ำกันครับผมว่าสิเป็นจังไดเนาะ เก็บเห็ดคือเก่าครับผมนี่ ดอกแรกครับ งามๆเลย หมานๆครับผมมีอีกเด้อ เดี๋ยวจะพาเขาไปเก็บข้างในครับ ดึงดึงโอ้โหนี่ครับจุ่มนี่ นี่ครับ นี่ครับจุ่มนี่ งามๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผมเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวเขาชิมาหยาก ดอกนี้ก็งามครับผมนี่ สวยๆเลย นี่ครับ เจ๋วเลยครับ หมันๆ พออีกแล้วพี่น้อง พออีกจุ่มหนึ่งแล้วใกล้ๆกันนี่แหละนี่ครับ เห็ดขมยูคาเด้อไม้เก่าไม้เดิมครับผม สายตีสามครับผม สายเดียวครับมื้อนี้มาคนเดียวอุ้ยพี่น้องเข้าหลายครับอยู่ใน อยู่ในป่านี่หลายแห่ง นี่นะครับ สามแล้ว อู้นี่อีกครับ สี่ดอกครับผม นี่ มันๆครับผม ไปต่อไปต่อว่าสิขยับไปหมองอื่นเขามาในยังพออีกอยู่นี่ ว่าท่านหยับดอกเอาหมองเก้านี่ล่ะ นี่ นี่ เมื่อกี้สี่ นี่อีกสี่ เป็นแปด ไปต่อบัดนี้ สองดอกข้างในพุ่นครับโอ้ย มาทีหลังตรงเวกเวกเนี่ยพี่เคลียร์ลมแล้วดอกหนึง นี่ครับ นี่ สองดอกงามๆครับผม อยู่ลึกจน มาอีกสองดอกครับผม นี่ เก็บครับ อีกสองดอกครับนี่งามๆ นี่ครับ สองดอกครับผม พามาเบิ่งช็อตนี้ครับนี่ ช็อตนี้เด้อเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับงามๆเลยเด้อ อึ๊บเห็นชัดบ่น้อนี่ครับเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งก่อนหมานแล้วครับนี่อยู่ใกล้รถเลย อู้นครับดอกหนึงอยู่ในเดี๋ยวเก็บออกมาให้เบิ่งเด้อ เห็นชัดบ่น้อ นี่ครับผม เห็นบ่ครับนี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับสองแล้ว เบิ่งจุ่มนี่ก่อนครับนี่ จุ่มนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งครับ นี่สิว่าน้ำมีบ่หมานนี่ครับผม เป็นได นี่ครับ เดี๋ยวว่างไว้ก่อน นี่ครับผมหมานบ่ ปัจจุบันมีบ่หมานเด้อนี่ครับผม เป็นไดครับช็อตนี้ งามๆเลยเนาะ นี่ครับผมจุ่มเดียวเลยเนาะ นี่ครับจุ่มเดียวเลยเด้ อึ๊บโอ้ยมือสั่นนี่ครับ โอ้จุ่มนี่เป็นไดพี่น้องสุดยอดเนาะ แจ่มเลยครับผมหมันหมานคือเก่า สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในป่าเห็ดครับมื้อนี้ คือสัญญาไว้เมื่อวานเก็บไปลอยรอบนึงครับมื้อนี้มาซ้ำอีก หมันหมานเลยครับหมายแรกหน้ารถเลยครับนี่ ไปตามต่อครับผมเป็นไดมื้อนี้ เห็ดขาวก็มีครับนี่ เห็ดขาวครับเห็ดแป้ง นี่ครับ เก็บเก็บมีหลายดอกอยู่ครับเห็ดขาว ดอกนี้ก็งามครับดอกนี้งามอยู่ นี่ งามครับ เก็บเก็บ ตรงนี้อีกสามดอกงามๆครับผมนี่ดอกหนึ่ง ข้างในนี่ครับ อึ๊บ นี่ครับผม ดอกน้อยสองดอก นี่ครับดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เก็บครับผม อีกดอกหนึ่งครับโอ้ยฝนลงเม็ดแล้วครับนี่ฝนตกลิ้นๆมาอีกแล้ว เมื่อวานกระตกครับมื้อนี้กระตกอีกแล้วฝนนี่ ดอกหนึ่งงามๆครับเก็บเก็บ ขาวครับ นี่ งามๆครับผม มีหอดเสียงเพลงเลยอยู่ในป่า เก็บเห็ดมีหอดเสียงเพลงครับคุณนะ กุหลาบแดงอย่างดี เก็บครับ อีกดอกครับนี่ เห็ดขาวครับ งามๆเลย แนมเกือบไม่เห็นครับนี่เห็ดขาวครับดอกไงเลย อีกดอกหนึ่งครับ นี่ ท่านี้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ แนมเกือบไม่เห็น นี่ครับดอกบัวใหญ่ดอก โอ้นี่ครับ โอ้แตก นี่ครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง ดอกหน่อยพูนแอบอยู่ข้างในนี่ นี่ครับ สองดอกครับผม เก็บครับ จุ่มนี้งามๆด้วยครับ สี่ดอกนี่ดอกหนึ่งสองดอก นี่ครับผม นี่ สี่ดอกครับ มาวันนี้ครับเดี๋ยวมาตัดขา มีอีกทางนี้ครับ นี่อีกตรงนี้อีกครับนี่ โอ้ยเบียดไม้ขึ้นเบิ่งแน่ เบียดเบิ่งเบิ่งติดงาไม้มาเลยครับ <laughs> เบิ่งเบิ่ง นี่ครับติดมานำ ติดมานำไม้เลยครับเบิ่งแน่ ว่าอยากขึ้นแห้ง นี่ครับฝนตกลิ่นๆเด้ ออกได้อยู่ครับเพราะพอมีอยู่ให้เก็บอยู่ด้วยครับนี่ เก็บครับผม เบิ่งช็อตนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับ ในผู้นำ นี่ครับผม นี่ครับ ผู้นำ ช็อตนี้เด็ดครับผม เสียดายโยมีหน่อยๆทั้งเทิงนี่นะอีกนิดนึงครับผม เก็บครับผมไม้นี่ มีเท่าอยู่นี่เก็บครับผม สองดอกครับงามๆอยู่ในโขดหิน ดึบนี่ สวยๆเลยครับ ดีใจเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ดิ่งมาแตะไกลเลยเห็นขาวๆดูนะ โอ้สมมติเป็นเห็ดปวกเนี่ยเนาะ เห็นขาวๆแลนมาติงดิงติงดิงขึ้นหมานแล้วเพิ่นว่า จะเห็นอีหยังดูครับน่าจะกินบ่ได้ดอก โอ้ยก็แม่นเห็ดปวกนะ จัง สองดอกคู่ครับงามๆเลย นี่ สวยๆครับ เก็บเก็บ ดอกนี้ก็งามครับผม เกิดในเงาไม้ เก็บครับ เก็บครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ หาดอกเลย หาดอกครับจุ่มนี่ เก็บครับผม ชุดนี้งามๆครับสี่ดอก นี่ หนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ สี่ดอกครับนี่ดอกนี้ก็โม ยุบ โอ้ขาดขาดนี่ครับผม งามๆครับผมเก็บเก็บ เก็บครับนี่นี่ เก็บครับผม วางไว้ก่อน นี่ครับ นี่ เก็บครับ สามดอก ข้างในนี่ครับผมงามๆเลยนี่ เก็บครับ ดอกบัวใหญ่ครับ ดอกบัวใหญ่ นี่ครับ แต่มีหลายดอกอยู่พูน นี่ครับ ดอกยำพันใหญ่แห้งเนาะ พูนครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เก็บเก็บ งามครับ เก็บอีกหนึ่งช็อตครับผมนี่ นั่นครับ มันๆครับผมเก็บเก็บเก็บ เห็ดขมยูคาครับผม แม่งกินครับแม่งยังกินอู้นี่ นี่ครับ แม่งกินดอก ขาดหักเลยนี่ครับ นี่ ดอกน้อยๆจะมีเด้นี่ จุงไว้ก่อน ให้เพิ่นใหญ่ค่อยมาเก็บครับนี่ดอกนี่ยังใหญ่เลยครับนี่อู้เท่าแล้ว นอนกินครับ เอาทำนี้นะครับเก็บเก็บ อยู่ใต้ขอนครับ มันมีคนเห็น เสียดน้ำนี่ครับผม นี่เลย จุ่มนี่ครับ งามๆครับผม เก็บเก็บเก็บ ขยับรถครับ แล้วรถเปลี่ยนหม่องใหม่ นี่คือเราหนารถหน่อยละ อ่านี่ครับผม งามๆเลยเก็บครับ นี่ก็คืออยู่ครับ ดอกงามๆเลยเดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ นี่ดอกงามๆครับ นี่ งามอยู่ นี่ครับ พูดล่ะ งามอยู่เด้ ตรงนี้ก็งามครับ มีอีกคู่ครับคุณ นี่นี่นี่ ตรงนี้อีกสามดอกครับ มันๆครับเก็บเก็บเก็บ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยนี่ครับผม นี่ครับ เก็บเก็บเก็บ เรียบร้อยครับ กับภารกิจเก็บเห็ดขมเฮ้ามื้อนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งกระตา เต็มๆแล้วก็กระตานี่ครับอีกเครื่องหนึ่ง มีเห็ดขาวมาหน่อยหนึงครับข้างล่างนี่เป็นเห็ดขมเนาะ มาคนเดียวครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาหลายอยู่ในป่าเพียบเลย คนหลายครับมื้อนี้คนหลายแห้ง อ่าได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคครับหมานอยู่ กะย่างจนเมื่อยครับกะประมาณจัก เจ็ดชั่วโมงได้ มาแต่เช้าเลยนะครับ นี่ก็บ่ายสองแล้วสิกลับแล้วครับหมานอยู่มื้อนี้ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำมีน้ำเนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเลาะไสอีกไปตามกันครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ